ญี่ปุ่นจากเคยเป็นมาตรฐานของโลกสู่ความตกต่ำที่แทบจะขายไม่ออกแข่งขันกับจีนแทบไม่ได้เลย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับญี่ปุ่นที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่มากๆ แบรนด์ญี่ปุ่นที่พวกเราเคยคุ้นตากันเนี่ยเขาจะหายไปจากตลาดโลกอีกเยอะไหม ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับหัวข้อนี้ครับ สวัสดีครับผมโจ้นะครับผมเป็นที่ปรึกษากลยุทธ์ทางการตลาดให้กับองค์กรในประเทศไทยมามากกว่า 10 ปีแล้วครับซึ่งในชีวิตการทำงานเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับบริษัทญี่ปุ่นหลากหลายบริษัทแต่อาจจะไม่ใช่ในฐานะของพนักงานแต่จะเป็นบทบาทของ partner ในรูปแบบของคู่ค้ามากกว่านะครับและถ้าใครที่เคยร่วมงานกับบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าโดยเฉพาะในธุรกิจโรงงานเรื่องของคุณภาพเขาเนี่ยเราแทบจะไม่ค่อยจำเป็นจะต้องเป็นห่วงอะไรมากนะครับแต่ทุกวันนี้ถ้าใครที่อยู่ในวงการเราก็จะรู้นะครับว่าแบรนด์ญี่ปุ่นหลายๆแบรนด์ที่เคยยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในระดับ B2B หรือว่า B2C ก็ตามเนี่ยทุกวันนี้เขาเริ่มจะ fade ออกไปจากตลาดพอสมควรซึ่งการ fade ออกไปจากตลาดตรงนี้มันไม่ใช่ว่าเขาตั้งใจจะ fade เองแต่ในหลายๆการแข่งขันเนี่ยเขาสู้ไม่ได้เองสำหรับส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับเพราะถ้าเราลองย้อนกลับไป 3-40 ปีก่อนเนี่ยแบรนด์ญี่ปุ่นถือว่าเป็นมาตรฐานของโลกก็ว่าได้นะครับเทคโนโลยีทุกอย่างที่ออกมาจากญี่ปุ่นณตอนนั้นมันจะเป็นที่จับจ้องของแบรนด์ทั่วโลกทันทีพูดง่ายๆเลยก็คือว่าแบรนด์ทั่วโลกเนี่ยจะไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างที่สามารถก๊อปจากเขาได้เพราะคำว่า made in Japan ณตอนนั้นมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นคุณภาพที่สูงความใส่ใจเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและเรื่องของราคาเนี่ยก็แพงอย่างมีเหตุมีผลมันเลยทำให้ญี่ปุ่นณตอนนั้นเนี่ยเราสามารถเรียกได้นะครับว่าเขาเป็นประเทศที่ครองเทคโนโลยีของโลกเลยก็ว่าได้น้องๆสมัยใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยได้สัมผัสเยอะขนาดนั้นนะครับว่าความยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่นในอดีตมันมากแค่ไหนครับเพราะอย่างอเมริกาเองที่เขาเป็นมหาอำนาจที่ครองทุกสิ่งทุกอย่างเขายังกลัวญี่ปุ่นเลยนะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยนักวิชาการทั่วโลกรวมถึงนักวิชาการหัวกะทิของอเมริกาเนี่ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าญี่ปุ่นมีโอกาสที่จะกลายเป็นประเทศมหาอำนาจที่มีเศรษฐกิจใหญ่กว่าอเมริกาด้วยซ้ำมันเลยเป็นเหตุผลที่ญี่ปุ่นเองเขาถูกเตะตัดขาจากอเมริกาเรื่องนี้ผมได้พูดไปในวิดีโอก่อนที่ผมพูดถึงญี่ปุ่นไปแล้วถ้าใครที่สนใจเนี่ยสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะครับแต่ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกถึงอีกมุมหนึ่งที่ตัวผมเองเนี่ยยังไม่เคยพูดถึงจริงๆจังๆนั่นก็คือว่ามันเกิดอะไรกับแบรนด์ญี่ปุ่นที่ทำให้เขามาอยู่ในจุดที่เขาเป็นทุกวันนี้ได้เพราะแบรนด์ญี่ปุ่นในปัจจุบันเขาไม่ได้เป็นผู้นำทางเทคโนโลยีอีกแล้วเขาไม่ได้เป็นคนกำหนดทิศทางตลาดเหมือนแต่ก่อนเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าแต่ก่อนญี่ปุ่นออกอะไรมานั่นแหละครับคือสิ่งที่โลกจะตามสิ่งที่โลกอยากจะก๊อปปี้แล้วเอาไปพัฒนาต่อแต่ในทุกวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขากลายเป็นผู้ตามในหลากหลายอุตสาหกรรมโดยสมบูรณ์แบบเลยด้วยซ้ำและเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าสิ่งที่มันน่าสนใจที่สุดเนี่ยมันคืออะไร มันคือญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้มาอยู่ในจุดนี้ เพราะว่าคุณภาพโดยรวมของเขาตกลง เขาไม่ได้อยู่ในจุดนี้เพราะคนของเขาไม่เก่ง และที่มันน่าตกใจไปมากกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าเขาไม่ได้อยู่ในจุดนี้ เพราะเขาขาดเทคโนโลยี ใช่ครับเพื่อนๆฟังถูกแล้วนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ขาดเทคโนโลยี เพราะมาถึงทุกวันนี้ญี่ปุ่นเองเขาก็ยังเป็นประเทศที่ถือสิทธิบัตรทางเทคโนโลยีเยอะมากๆนะครับ อย่างในช่วงพีคของเขาตั้งแต่ปี 80 ถึง 90 เนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาครองการยื่นสิทธิบัตรมากกว่า 30% ทั่วโลก และในปี 90 ที่เศรษฐกิจของเขาใหญ่ขึ้นมากๆเนี่ย GDP ของญี่ปุ่นที่เป็นเกาะเล็กๆ ที่เราเห็นเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วน 15%ของทั้งโลกเลยนะครับ อย่างในตอนนี้สิทธิบัตรทางเทคโนโลยีขั้นสูงของญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นซีมิคอนดักเตอร์หรือการผลิตชิปที่มันสำคัญมากๆในการขับเคลื่อนเทคโนโลยีสมัยนี้ญี่ปุ่นเขาก็ยังมีเยอะนะครับ อย่างสิทธิบัตรของการผลิตแผ่นเวเฟอร์ซิลิคอน สารเคมีสำหรับการที่เอามาผลิตชิปที่เราเรียกว่า photoresist และสิทธิบัตรที่มันเกี่ยวกับเครื่องจักรความแม่นยำสูงในการผลิตชิปทั้งหลาย ญี่ปุ่นเขาก็ยังมีโนว์ฮาวขั้นสูงตรงนี้อยู่ที่มันสำคัญมากๆ พูดง่ายๆเลยก็คือว่าโรงงานผลิตชิปขั้นสูงจำนวนมากทั่วโลกเนี่ยเขาจะไม่สามารถเดินสายการผลิตได้ ถ้าไม่มีเทคโนโลยีญี่ปุ่นตรงนี้ครับ ส่วนสิทธิบัตรด้านเซ็นเซอร์และระบบเลนส์เนี่ยญี่ปุ่นเขาก็ยังมีอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์การรับภาพแบบ CMOS ระบบการสั่นของเลนส์ระบบเทคโนโลยีเคลือบเลนส์ลดแสงสะท้อน อะไรพวกนี้แหละครับเขาใช้ในกล้องถ่ายภาพสมาร์ทโฟน หรือแม้แต่จะเป็นระบบช่วยในการขับขี่ของรถยนต์เนี่ยเขาก็ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงพวกนี้เหมือนกันนะครับ และถ้าเราไปดูเรื่องของสิทธิบัตรด้านหุ่นยนต์อุตสาหกรรมและระบบอัตโนมัติทั้งหลายเนี่ยตรงนี้ญี่ปุ่นเขาสะสมมานานมากๆแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรเรื่องหุ่นยนต์ในสายพานการผลิตมอเตอร์ความแม่นยำสูง ระบบการควบคุมการเคลื่อนไหว อะไรพวกนี้แหละครับ มันเป็นโครงสร้างหลักในโรงงานอัตโนมัติที่เราจะเห็นกันในอนาคตเยอะขึ้น ซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้มันจะช่วยทำให้การผลิตมันแม่นยำและสามารถควบคุมคุณภาพได้ในระดับที่สูงมากครับ จริงๆทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยถ้าเราไปดูในเชิงลึกแล้วเราจะเห็นนะครับว่าญี่ปุ่นเองเขาไม่ได้ล้าหลังขนาดนั้น เขายังถือว่าอยู่ในระดับต้นๆอยู่ดี เพียงแต่ว่าในระดับของตลาดแมสเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมมากขนาดนั้นถ้าเทียบกับแต่ก่อน เพราะจีนเข้ามาแรงจริงๆ จนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขวไปเลยนะครับ ซึ่งที่ผมยกเรื่องก่อนหน้านี้ขึ้นมาพูดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมอยากจะสื่อให้เห็นนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องคุณภาพ หรือว่าเทคโนโลยีเหมือนกับที่หลายๆ คนเข้าใจ แต่ปัญหาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ลึกและซับซ้อนกว่านั้นมากกว่าครับ ดังนั้นคำถามใหญ่ที่หลายๆ คนเคยคุยกับผมเนี่ยก็คือว่าระบบ hierarchy หรือว่าระบบอาวุโสเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงๆไหมที่ทำให้ญี่ปุ่นเขาติดกับดักของตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเรามองกันแบบไม่ลำเอียง ผมก็เห็นว่าระบบอาวุโสเอง มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย มันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะครับ เพราะถ้าใครจะเข้าใจสถานการณ์ของญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปดูเขาหลังจากช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในช่วงปี 1950 จนถึง 1980 เนี่ยในตอนนั้นระบบอาวุโสนั่นแหละครับมันเป็นตัวที่ทำให้ญี่ปุ่นโตอย่างรวดเร็ว เพราะญี่ปุ่นเนี่ยหลังจากที่เขาฟื้นจากสงครามโลกครั้งที่ 2 เขาจะต้องจัดการอุตสาหกรรมของเขาที่มันหยุดชะงักไปนาน ซึ่งการที่อุตสาหกรรมมันจะกลับคืนมาได้เนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องมีหลักๆ มันจะแยกออกเป็น 3 ส่วน 1 ก็คือเรื่องของวินัย 2 ก็คือมาตรฐาน 3 ก็คือการที่สามารถผลิตโดยที่มีความผิดพลาดที่ต่ำ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าในสถานการณ์ในปี 50 เนี่ยเป็นต้นมา สิ่งที่ญี่ปุ่นจะต้องมีมากๆเลยเนี่ยก็คือคนที่มีประสบการณ์สูง มันเลยทำให้ระบบอาวุโสเนี่ยช่วยให้ญี่ปุ่นเอง สามารถพลิกอุตสาหกรรมกลับคืนมาได้ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าระบบอาวุโสหรือว่า hierarchy เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นเองสามารถรักษามาตรฐานได้ เราเลยมีภาพจำของคุณภาพของคำว่า Made in Japan อย่างที่เราเป็นทุกวันนี้ แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเองเนี่ยมันก็มีจุดพลิกและจุดเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่ปี 1991 ที่ญี่ปุ่นเองเขาเกิดฟองสบู่แตกครั้งใหญ่มากๆในประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยมันเป็นจุดที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาจะต้อง disrupt ตัวเอง เพื่อที่จะเอาประเทศเขาเนี่ยออกจากสภาวะทางเศรษฐกิจย่ำแย่ที่เราเรียกว่า lost decades ได้ ซึ่งหลายคนเนี่ยมักจะบอกนะครับว่าญี่ปุ่นไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ปรับอะไรมาก แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาพยายามปรับมาเยอะ แต่ปัญหาที่มันทำให้หนักมากกว่าเดิมเนี่ยก็คือตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นไป มันเป็นยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนอย่างรวดเร็วมากๆ เพราะในสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่ากว่าเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนได้ มันใช้เวลาเป็น 10 ปีนะครับ แต่ในยุค 2000 เป็นต้นมาเนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนรอบ cycle ประมาณ 3-5 ปี วัฏจักรของสินค้าเนี่ยมันสั้นลงกว่าเดิมเยอะมากๆ ซึ่งสภาวะแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ขนาดจีนเองในตอนนั้นยังต้องใช้เวลาเป็น 10 ปี กว่าเขาจะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีของเขาจนสามารถสร้างอะไรที่มาขายในตลาดแมสได้ ซึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่าตั้งแต่ปี 2000 กว่าๆเนี่ยตลาดเขามีความคาดหวังอีกแบบหนึ่งไปเลยกับสินค้าและเทคโนโลยีใหม่ๆในโลกเขาให้รางวัลกับคนที่ทดลองเร็ว แก้ไขเร็ว ถึงแม้การตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ perfect ก็ตาม ขอให้มีสินค้าออกมาในตลาดแล้วให้คนลอง อันนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกว่าจะไปรอให้สินค้ามันสมบูรณ์แบบก่อนแล้วค่อยออกมาขาย ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าในสภาวะตลาดแบบนี้ไม่บอกก็รู้นะครับว่าญี่ปุ่นเองเขาเสียเปรียบมากๆ เพราะถ้าใครที่ทำงานหรือว่าร่วมงานกับคนญี่ปุ่นเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับว่าคุณภาพของสินค้าของเขาโดยรวมเนี่ยเขามองว่ามันคือศักดิ์ศรี ถ้าเขาออกสินค้าที่มันไม่ดีมาขายเนี่ยมันคือการที่เขาไม่เคารพตัวเอง ดังนั้นเราเลยจะเห็นนะครับว่าระบบในการตัดสินใจขององค์กรในญี่ปุ่นเนี่ยมันจะต้องผ่านหลายขั้นตอนเคารพลำดับอาวุโสเป็นหลัก และที่สำคัญเนี่ยคนญี่ปุ่นเองเขาไม่อยากจะขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชา ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าขัดแย้งกับผู้บังคับบัญชาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พนักงานทั่วไปไม่อยากจะทำอยู่แล้วจริงไหมครับ แต่ถ้าเรามองคำว่าไม่อยากจะมีปัญหากับผู้บังคับบัญชา เราอาจจะเห็นภาพในมุมของวัฒนธรรมไทย ซึ่งมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นณปัจจุบัน แต่ถ้าเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยมันแทบจะเปรียบเทียบกันแบบตรงๆไม่ได้ เพราะวัฒนธรรมในเรื่องของลำดับความอาวุโสของเขา มันเป็นอะไรที่ซับซ้อนและหนักมากกว่าไทยเยอะครับ ดังนั้นระบบอาวุโสของญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนสามารถทดสอบสินค้าใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว การคิดต่างจากคนอาวุโสเนี่ยมันเลยไม่เกิดขึ้น การโต้แย้งทางด้านทิศทางของกลยุทธ์เนี่ยเราอย่าไปคิดเลยนะครับว่าพนักงานทั่วไปจะสามารถทำได้ การที่จะตัดสินใจเร็วเปลี่ยนในทุกไตรมาสเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในคลังคำศัพท์ธุรกิจของญี่ปุ่นอยู่แล้ว ซึ่งนั่นเนี่ยมันเป็นองค์กรขนาดใหญ่ของญี่ปุ่น คนก็เลยอาจจะมีคำถามไหมครับว่าเอ้าแล้วทำไมบริษัทเล็กๆ ถึงไม่สามารถเติบโตขึ้นมาแข่งขันกับบริษัทใหญ่ได้ อันนี้เราต้องไปดูเชิงลึกในเรื่องของสังคมอีกที เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะต่างจากเกาหลีมากขนาดนั้น เพราะในเกาหลีเองเนี่ย SME ก็ไม่สามารถจะแข่งขันกับยักษ์ใหญ่ได้เหมือนกัน เพราะว่า talent ในตลาดเนี่ยเขามีวัฒนธรรมในความคิดของเขานะครับว่าหัวกะทิในประเทศของเขาต้องทำงานกับยักษ์ใหญ่เท่านั้นถึงจะมีชีวิตที่ดีและเติบโตไปได้เรื่อยๆ ซึ่งในบริบทของประเทศเขาเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาก็เลยไม่ได้มีวัฒนธรรมที่จะเปิดทางให้กับบริษัทขนาดเล็กสามารถเติบโตขึ้นมาแข่งขันได้ หรือถึงแม้จะแข่งขันได้ก็จริงเนี่ยแต่มันก็ยังไม่สุดอยู่ดี พวกเราก็เลยไม่ค่อยจะเห็นนะครับว่าบริษัทขนาดเล็กของญี่ปุ่นเติบโตขึ้นมาแข่งขันในตลาดโลกได้เรื่อยๆ ถ้าเทียบกับในจีนและอเมริกาเนี่ยเขาจะมีบริษัทเล็กๆ เติบโตขึ้นมาตลอด แต่ในญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งพูดมาถึงตรงนี้มันก็ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาหนึ่งคำถามก็คือว่าแล้วระบบอาวุโสเนี่ยทำไมมันถึงได้ผล ในอดีตหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ตรงนี้ผมอาจจะต้องเสริมเข้าไปนิดนึงในสิ่งที่เคยพูดไปอยู่แล้ว เรื่องของระบบอาวุโส นั่นก็คือว่าระบบอาวุโสเนี่ยมันยังจำเป็นณตอนนั้น แต่สิ่งที่มันสำคัญมากกว่าเนี่ยก็คือความอยู่รอดจริงไหมครับ เพราะถ้าญี่ปุ่นในตอนนั้นไม่สามารถอยู่รอดได้ ระบบอะไรก็แล้วแต่มันไม่สำคัญทั้งนั้นแหละครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือญี่ปุ่นณตอนนั้นเขามี 2 ระบบควบคู่กันไป 1 ก็คือระบบอาวุโสที่ใช้ควบคุมคุณภาพ และ 2 ก็คือมันมีช่องทางเดินสำหรับคนที่สามารถผลักดันไอเดียอะไรที่มันจะได้ผลจริงในตลาด แต่ตรงเนี้ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าไอเดียที่ผมพูดมา มันจะยึดอยู่แค่ 3 อย่างหลักๆ 1 ก็คือไอเดียที่สามารถลดต้นทุนได้ 2 ก็คือไอเดียที่สามารถเพิ่มกำลังการผลิต และ 3 ก็คือไอเดียที่จะสามารถส่งออกได้จริง ดังนั้นญี่ปุ่นสมัยหลังสงครามโลกเนี่ยเขาเลยจะเน้นแต่การทำอะไรสักอย่างแล้วส่งออก เพราะเศรษฐกิจในประเทศณตอนนั้นไม่มีทางสามารถเลี้ยงตัวเองได้ อย่าพูดถึงการเติบโตเลยครับ เราเลยจะเห็นนะครับว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตเนี่ยญี่ปุ่นในเวอร์ชั่นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 10 ปีกว่าเนี่ยเขาไม่ได้เน้นความ perfect แต่เขาเน้นความอยู่รอดและการเจริญเติบโต ดังนั้นอัตราในการเติบโตทางเศรษฐกิจของเขาเนี่ยมันก็อยู่ที่ 8 ถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีแทบจะทุกปีนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยญี่ปุ่นก็เป็นประเทศฐานการผลิตของโลกในเวลาแค่ไม่กี่ทศวรรษ แต่เราก็เห็นแหละครับว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยหลังจากที่เขาจับจุดได้ เขากลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่มากๆแล้วเนี่ยเขาเองก็ไม่สามารถทิ้งความเป็นญี่ปุ่นได้ นั่นก็คือคุณภาพสินค้ามันคือศักดิ์ศรีของเขา เราก็เลยจะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ช่วง 80 90 เป็นต้นมาเนี่ยญี่ปุ่นเองเขาก็ใช้ระบบอาวุโสในการควบคุมประเทศทั้งหมด ซึ่งระบบอาวุโสตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่ามันสามารถควบคุมคุณภาพได้จริง ๆ เขาก็เลยเป็นญี่ปุ่นอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ ซึ่งถ้าหันกลับมาดูประเทศของเราเนี่ยเราเองก็มีระบบอาวุโสเหมือนกัน เพื่อนๆทุกคนที่โตมาในประเทศรวมถึงผมด้วยเนี่ยเราก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าระบบอาวุโสของเราเนี่ยก็คือเราไม่สามารถเถียงได้ ไม่สามารถโต้แย้งอะไรได้ทั้งนั้น ถ้าผู้ใหญ่พูดอะไรมาเนี่ยเราก็ต้องฟัง ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เป็นอย่างนี้และหนักกว่าเราด้วยซ้ำแต่คำถามก็คือว่าเอ้าแล้วทำไมเศรษฐกิจญี่ปุ่นมันถึงดีขึ้น แต่เศรษฐกิจบ้านเรามันถึงแย่ลงไปทุกทีคำตอบง่ายๆที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเนี่ยก็คือว่าญี่ปุ่นเองเขาไม่ได้มีระบบอุปถัมภ์หนักเท่ากับบ้านเราครับเพราะถ้าใครที่เติบโตมาในองค์กรประเทศเราเนี่ยเราก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าระบบอุปถัมภ์มันมีในทุกหย่อมหญ้าคนเก่งบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยจะได้เกิดเท่าไหร่ อันนี้ผมมั่นใจนะครับว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว หลายๆคนเนี่ยโดนมากับตัวด้วยซ้ำผมเองก็เห็นมาไม่น้อยนะครับเพราะในสายงานของผมเนี่ยตอนที่ไปร่วมงานกับองค์กรหลายๆที่เนี่ยผมประหลาดใจด้วยซ้ำนะครับว่าเฮ้ยคนคนนี้มาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ยังไงเพราะเขาดูไม่ได้จะมีทักษะที่มันเหมาะกับตำแหน่งนี้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยู่ในจุดของผมเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าเพื่อนๆก็คงจะเอ๊ะหลายรอบเหมือนกัน บริษัทหรือว่าองค์กรของญี่ปุ่นเนี่ยผมเห็นอะไรแบบนี้น้อยกว่าเยอะ ถ้าไม่เชื่อเพื่อนๆลองไปดูเองได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ เรามาดูในคำถามที่มันใหญ่มากๆ นั่นก็คือว่าแล้วญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะสามารถกลับมาเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีได้ไหมคำตอบจากมุมมองของผมเองที่ผมค่อนข้างจะมั่นใจมากๆเนี่ยก็คือว่าญี่ปุ่นสามารถกลับมาได้แน่นอน แต่อาจจะไม่ใช่ในชุด mindset ปัจจุบันครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขามีองค์ประกอบที่มันสำคัญสำคัญอยู่แล้วหนึ่งก็คือเรื่องของทรัพยากรมนุษย์เขามีคนในระดับหัวกะทิในอุตสาหกรรมพวกนี้เยอะมากอยู่แล้ว 2 ก็คือในส่วนของ supply chain เนี่ยเขายังมี supply chain ระดับลึกอยู่ 3 ก็คือเรื่องของความเชี่ยวชาญระดับโลกในเรื่องของวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องจักรหรือว่า precision tech ทั้งหลาย เทคโนโลยีแม่นยำสูงนะครับ ซึ่งสิ่งที่จะทำให้ญี่ปุ่นเขาสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้เนี่ย ผมมองว่าจะเป็น 3 ปัจจัยหลักๆ ที่มันพูดง่ายแต่ทำยากมากๆ หนึ่งก็คือเรื่องของการลดระดับอาวุโสลง อย่างน้อยๆเนี่ยในเรื่องของนวัตกรรมก็ยังดี เพราะว่าระบบอาวุโสเนี่ยมันดีต่อการควบคุมคุณภาพ ความปลอดภัย และการควบคุมระบบปฏิบัติการหรือว่า SOP ต่างๆเนี่ยระบบอาวุโสมันเป็นสิ่งที่ยังจำเป็นอยู่ แต่ในเรื่องของ innovation หรือว่านวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยไอเดียมันไม่ควรจะแพ้ตำแหน่ง การตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องไปลองกับตลาดจริง ไม่ใช่ว่ามาประชุมมาทำระบบการปฏิบัติการอะไรต่างๆนานา สุดท้ายเนี่ยจีนเขาแย่งตลาดไปกินหมด เพราะถ้าไปดูในเชิงลึกเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าญี่ปุ่นเอง นวัตกรรมของเขา โดยเฉพาะในตลาด mass เขาจะออกมาช้ากว่าจีนประมาณ 1-2 วัฏจักรเสมอ ตรงนี้แหละครับมันคือปัญหา แต่การที่จะทำให้เขาลดระดับอาวุโสลงได้เนี่ยมันคือการที่เขาจะต้องยอมรับนะครับว่าความผิดพลาดมันจะเกิดขึ้นแน่นอน และความผิดพลาดตรงนี้มันคือความขายหน้าในมุมของคนญี่ปุ่นเอง ถ้าให้พูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลยเนี่ยก็คือว่าเขาไม่อยากให้คนทั้งโลกมองว่าเขาเองไม่ต่างอะไรกับจีน ที่ผลิตสินค้าอะไรออกมาลองในตลาดมั่วไปหมด บางอย่างดีบ้างบางอย่างไม่ดี คนญี่ปุ่นเนี่ยเขารับแบบนั้นไม่ได้ เขาอยากจะให้ทุกอย่างที่ผลิตออกมา มันเป็นสิ่งที่ดีคุณภาพสูง แต่ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันแข่งขันกับตลาดไม่ได้ในสภาวะปัจจุบัน 2 ก็คือว่าเขาจะต้องแยก core quality ออกจาก speed layer ซึ่งผมมองนะครับว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาจะต้องนิยามมาตรฐานให้ชัดเจนนะครับว่า DNA ของญี่ปุ่นมันคืออะไรกันแน่ และอะไรที่สามารถทดลองได้พลาดได้ อะไรที่เขาเองเนี่ยจะยอมเสียไปบ้าง เขาต้องยอมรับแหละครับว่ามันไม่มีอะไร perfect ไปทุกอย่างได้ โดยเฉพาะการทำสินค้าออกมาแข่งขันในสภาวะปัจจุบัน เพราะจีนเนี่ยเขาเน้นทำมาก่อน แล้วให้คนซื้อไปเก็บ feedback ต่างๆ ระหว่างที่คนใช้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอา feedback พวกนั้นนะครับกลับมาพัฒนาสินค้าของเขาต่อและขายในเวอร์ชั่นต่อไป ผมว่าญี่ปุ่นอาจจะต้องทำแบบนั้นบ้าง เพราะผมเชื่อนะครับว่าคนในตลาดเนี่ยหลายๆคนก็ยังรอสินค้าญี่ปุ่นอยู่ดี บางคนไม่เอาจีนเนี่ยยังไงก็ไม่เอาจีนนะครับ ซึ่งบางคนฟังก็อาจจะคิดนะครับว่าผมต่อต้านจีน แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ผมเองเนี่ยชอบไปศึกษาธุรกิจในจีน รถยนต์เนี่ยผมก็ซื้อแบรนด์จีนมากกว่า 2 คันแล้วนะครับ สินค้าต่างๆอะไรในบ้านเนี่ยก็เป็นจีนมากกว่าครึ่งอยู่แล้ว แต่ตัวผมเองเนี่ยด้วยความที่ทำการตลาดอยู่กับตลาดตลอด ผมเห็นนะครับว่ากลุ่มลูกค้าใหญ่ๆในตลาดเขายังรอสินค้าญี่ปุ่นอยู่ ตรงนี้ผมมองว่าญี่ปุ่นเขาจะต้องไปปิดแกลบให้ได้ครับ และ 3 ก็คือว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาจะต้องพัฒนาบริษัทเล็กและทีมเล็กให้มากขึ้นนะครับ เพราะถึงแม้เขาจะเป็นองค์กรใหญ่เขาก็จะต้องสร้างทีมระดับที่มันเล็กลงกว่านี้ เพราะในทีมระดับเล็กลงเนี่ยเขาจะสามารถตัดสินใจได้คล่องขึ้นเร็วขึ้น และในการทดสอบอะไรต่างๆนานาถ้ามันเกิดความผิดพลาดมันก็จะได้ไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น เขาต้องยอมให้ทีมเล็กผิดพลาด แต่ทุกวันนี้โครงสร้างของบริษัทญี่ปุ่นยังเน้นทีมใหญ่เป็นหลัก ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องเขียนรายงาน การประชุมในแต่ละวันเนี่ยหลายรอบมากๆ หลายๆคนที่ทำงานในระดับ manager เนี่ยโดนประชุมไป 20 กว่ารอบใน 1 วัน ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าญี่ปุ่นสามารถตัดคอขวดตรงนี้ไปได้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเยอะมากๆครับ และสุดท้ายเนี่ยตัวผมเองและเพื่อนๆหลายๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ผมมั่นใจนะครับว่าก็ยังเชียร์ญี่ปุ่นอยู่ดี เพราะผมมองว่าในตลาดโลกเนี่ยควรจะมีสินค้าญี่ปุ่นมากกว่านี้ เพราะสินค้าญี่ปุ่นเองเนี่ยผมก็ยังมองนะครับว่าเขาสามารถคานอำนาจกับสินค้าจีนได้ตราบใดที่เขาแข่งขันในราคาที่ไม่ได้แตกต่างกันมากเนี่ยคนไทยเกินครึ่งก็ยังเชื่อคุณภาพของสินค้าญี่ปุ่นมากกว่าอยู่ดี ดังนั้นกลุ่มลูกค้าใหญ่ๆในตลาดเนี่ยเขาก็ยังรอสินค้าญี่ปุ่น ในอนาคตที่ญี่ปุ่นเขาสามารถจัดการตัวเองได้แล้วเนี่ยเขาก็อาจจะกลับมาเป็นคนกำหนดทิศทางเทคโนโลยีของโลกได้อีกครั้งก็ได้ ตรงนี้เราต้องคอยดูกันครับสำหรับวิดีโอนี้ผมขอเพื่อนๆเฮงๆนะครับ